สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ เราก็มารอรับนะคะแอดมินน้อยนะคะกลับจากโรงเรียนนะคะเพราะว่าแอดมินน้อยขึ้นรถตู้ไปเนาะ นะคะก็ เขาเรียกว่ารอรับแอดมินน้อยนั่นเองนะคะยังไม่เห็นรถตู้มาเลยนะตอนนี้ ก็รออยู่นะคะ นะ ก็อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ศาลาตั้งพระนะที่กำลัง ทำการ ขึ้นโครงเหล็กนะขึ้นโครงเหล็กนะคะเพราะว่าตอนนี้กำลังขึ้นโครงจั่วนะศาลาอยู่นะคะ ก็มีแอดชัยกับแอดชิดนะคะกำลัง ตัดนาเพราะว่าส่วนมากเรานั่นเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะทำแบบไหนนะก็ต้องให้คนที่เขามีประสบการณ์นะคะเขาทำไปนะทุกคน นะเราก็ วันนี้ก็นี่ค่ะ ช่วยกันนะคะเทปูนนะคะตีนเสานะทั้ง6เสาเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปก็คงจะขยับไม่ได้แล้วนะคะงานนี้ นะเมื่อวานนี้ก็ได้ทำการเคลื่อนนะคะ ขยับเสานะคะให้เป็นแนวที่มีความสวยงามและไม่เอียงแล้วนะคะตอนนี้
เนี่ยหัวมันสิมันส้นกันสี่เห็นบ่
และวันนี้ป้าก็ได้นำเหรียญมาใส่ในตีนเสาเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นะก็มีการถักเหล็กนะถักเหล็กเปทั้ง มุมทั้งหมดเลยนะคะนี่ค่ะตามล็อกต่างๆนะ เพื่อยึดเสาไว้นะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
ว่าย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 เฮ้
นะคะแอดชิดแอดชัยนะก็กำลังทำในเรื่องของ จั่วนะจั่วศาลาอยู่นะคะ นะขนาดไหนวัดแบบไหนตัดเหล็กยังไงนะคะ ก็ต้องให้ผู้มีประสบการณ์เนาะนะคะ ตอนนี้นะบรรยากาศนะคะก็เขาเรียกว่าครึ้มนะคะพอตกเย็นมาก็ครึ้มนะคะตรงนี้อาจจะเป็นท้องฟ้าที่สว่าง ก็จะเป็นในส่วนของ ร้านนะคะเห็นได้ข่าวว่าเดี๋ยวร้านกาแฟก็จะนะคะย้ายนะคะไปไว้มุมอื่นด้วยนะคะก็มุมตรงไหนยังไม่รู้นะคะ แต่ก็อยู่อาจจะอยู่แถวแถวด้านหน้าตรงนู้นนะคะ ตรงที่ ใกล้ๆรถนะคะแอดชัยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ ค่ะเพราะว่าถ้าย้ายไปตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่ มองเห็นองค์ปู่นะในอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะตรงนี้ก็จะเป็นโล่งสถานที่โล่งขึ้นนะคะ ร้านกาแฟก็อาจจะเป็นร้านกาแฟที่เขาเรียกว่าตกแต่งแบบใหม่นะคะ อันนี้ที่ลุงทำนี่ก็ลุงทำชั่วคราว ชั่วคราวก็มีอาจ มีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะเพราะว่ามันสามารถรื้อออกได้นะคะ จะใส่เป็นกระจกใสหรือจะออกแบบทำนู่นทำนี่ก็ได้นะคะก็คือสามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะ ร้านกาแฟนะคะ นี่ค่ะก็บางคนบอกเอ๊ะทำไมมาทำถนนที่ตรงนี้นะคะก็แต่ดันเดิมก็เป็นถนนแต่ตัวนี้มันไม่ใช่ถนนแล้วเพราะว่ามันเป็นลานปู่ไปแล้วนะคะถนนก็จะไปอยู่มุมนู้นนะคะทุกคน นะมุมที่มีเขาเรียกว่า6 เมตรนะคะถนนเข้าไปก็เข้ามาตรงต้นไม้2ต้นด้านนู้นตรงนู้นนะคะ ตรงแอดชิดทำงานอยู่ตรงนั้นก็จะเข้ามา มินน้อยมาแล้วมินน้อยมาแล้ว มาแล้วนักเรียนมาแล้วนักเรียน นะคะ ก็แอดมินน้อยไปโรงเรียนนะคะไปโรงเรียน เอ้ยอุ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 ้ยโอ้ยสวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีคุณครูสวัสดีค่ะป้าแอนยัง
กระเป๋า
สวัสดีป้าแอนยังโอ้โหกลับมาสวยเลย
ค่ะแบน
สวัสดีป้าแอนก่อนแล้วสวัสดีค่ะโอ้ยลูกไผ่วา โอ้ยน่ารักเชียวเลยโอ้ทรงผมใหม่ด้วย
น่ารักจังเลย
โอ้ ย โอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวนี้ไปโรงเรียนเป็นแล้ว
เมื่อเช้าเป็นชุดนักเรียน
ฮะ
ทำไมกลับมาเป็นชุดพละ
แสดงว่าฉี่ใส่ที่นอนหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ โอ้โห
หรือว่าเขามีชั่วโมงพละหรือเปล่าวันนี้
โอ้เดี๋ยว
ภาระพรุ่งนี้
ใครตัดผมให้ลูก
พรุ่งนี้เป็นชั่วโมงพละ
ใครตัดผมให้ โอ้ยทรงผมใหม่
จริงด้วยฉี่ใส่ชุดนักเรียน้
โอ
ฉี่ใส่ที่นอน ครูห่อชุดมาให้ฉี่ใส่ที่นอน
เออ
อ๋อครูหอใส่ถุงมาให้เหรอ
เออ เอ๊ะหรือว่าครูพาอาบน้ำ
มีขนมด้วยเหรอ
มิน
ไม่ได้พาอาบน้ำค่ะ
ครูพาอาบน้ำเปล่าลูกเปลี่ยนชุดใหม่ไหนขนมไหนขนมฝากใครขนมฝากใคร ขนมฝากใคร
ที่ของแม่ดานี่สวยไหม
เอ้ยถักเปียเหมือนกันเลยนะเนี่ย
โอ้คุณครูถักเปียให้สวยเลย
โอ้โห
ผลน่าจะยากนะเนี่ย
โอ้ยจะกินขนมจะกินขนม
ทรงผมแบบนี้แม่จะทำได้หรือเปล่ามันดูยากๆยังไงก็ไม่รู้เนาะ
โอ้ยเปรี้ยวทำได้อยู่แล้ว แป๊บเดียวดูสิไม่ยากเลย
มันเป็นทรงทรงสี่เหลี่ยม
น่ารักจังเลย
เป็นร่องๆนะนี่นะครับ
เมื่อกี้เขาลงมาจากลงรถตู้เขาสวัสดีคุณครูด้วยนะ
สวัสดีคุณครูด้วยน่ารักมาก
เออ ไหนสวัสดีป้าดายังมาจากโรงเรียนสวัสดีป้าดายัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
อ๋อกำลังหิวกำลังหิว
เขิน เขินด้วยหิวด้วย
เออหิวด้วยอ่ะหิวด้วย โหครั้งแรกนะที่เราได้เห็น
ยืนใกล้ดอกไม้
นี่เป็นครั้งแรกนะที่เราได้เห็นแอดมินน้อยลงมาจากรถตู้นะตอนเลิกเรียน โอ้โหนี่เป็นคลิปแรกของเราเลยนะ
ชุดสีเขียว
ป้าดารับแอดมินน้อยกี่รอบแล้วเนี่ย
ฮะ
ฮะได้รับแอดมินน้อยกี่รอบเลย
รอบเดียวตอนเย็นเนี่ยรอบเดียวเช้าก็ส่ง
เหรอ โอ้
เย็นก็รับ
เอสเมนเนียนี่โชคดีเนาะ มีสวน่ะเนาะ เออ ดูดิ เอา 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 อ่ะ เข้าแล้ว จะเข้าแล้ว
ไปหาป้า
อ่ะ จะเข้าแล้ว bye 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 อ่า อ่ะ นะแอดมินน้อยก็กลับมาจากโรงเรียนแล้วนะคะทุกคน อ่ะ ตอนเราก็ มาทางแอดไทยมันนอกนะคะ มาแล้วนะ หลังจากไปทำภารกิจกลับมาแล้วนะคะ
เนี่ยมันคือบ่เป็นบาดนี่ มันคือบ่เป็นนี่เอามัน
เอาได้บาทนี่
เอา
เขาได้บาทนี่
เออ
เปิดยูทูบ
เปิดยูทูบ
เขาลองเจ้า
เอ๊ะทำไมลุงพันธุ์ต้องหนีหัวอย่างนั้นล่ะ
เสี่ยวทรงนี้บ่
แมน กำลังคิดกันอยู่นี่เห็นไหนนี่คิดบ่ออกเลย3 ชั่วโมงนั่งจอดเง่ากันอยู่นี่ดำหมดแล้วนี่ คิดแน่
เพิ่มกับลุงพันธุ์อีกชั่วโมงนึง
เพิ่มลงพันเข้าไปอีก
ให้มันเป็นจั่วแบบนี้
แมนให้มันเป็นมุมแหลมรับกันนะ
หาเรื่องแล้วเจ้า
ไปมุมแหลมเสร็จแล้วตัวนี้มันรับตัวนี้พร้อมได้บัดนี้
ไอชิด
เอาตัวนี้เป็นลัก เอาตัวใดเป็นลักก็ได้ ดึงเลื่อนออกมาเอา
ไอชิดเจ้าต้องเท้าความ
ยัดลงไป
ยับลงไปยังไงยับลงไปมันก็บ่ได้ตัวน่ะ
แทงมุมนี่แหม่
โอ้ยอย่าให้คอด
โอ้ยผ่าตัดเหรอเดี๋ยวมันจะพ่นสิ
อย่า ค่อยนะค่อยเฮ็ดบ่เปลี่ยน
เอาแล้วพี่น้อง
ไอชิดเจ้าไป
อย่าถามแอดไทยบ้านนอกนะแอดไทยบ้านนอกนะมืนตึ๊บเลยนะ
ทางนี้ เล่าหัวเจ้า
บ่
เราพลิกทางซื่อ
ที่แรกกันนะลุงบอกว่าค่อยตัดนี่แม่สั้นจุนรุ่นเลยบาดนี คนลุงมาแก่กันไหมนี่
นะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ